โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะ วันนี้นะฮะก็จะพามาอยู่ใน map เมื่อกี้นี้ที่พาไปเอากระเป๋านะ รอบนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นกระเป๋ากีตาร์นะครับ ซึ่งกระเป๋ากีตาร์จะได้จากการชมคอนเสิร์ตนะฮะคอนเสิร์ตจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ ซึ่งตอนนี้เราฝูงชนนะฮะแน่นขนาดนะครับ ใช่ มารวมตัวกันเพื่อมาเอากระเป๋าฟรีนะครับ อย่างกับมาประท้วงยังไงไม่รู้ <laughs> เต้นเป็นปลากันเลยนะครับวิธีการเอากระเป๋ากีตาร์ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่มาที่นี่ยืนรอนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าอ่าคอนเสิร์ตจะมา ซึ่งคอนเสิร์ตจะไม่มีการนับถอยหลังนะ มันจะมาเมื่อถึงเวลาของมันเองนะ ประมาณชั่วโมงละรอบนะครับ ซึ่งก็ต้องยืนรอแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมานะฮะ ก็สิ่งที่ยากก็คือเวลานะครับ เราจะต้องอ่ายืนรออดทนรอโดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมา และเมื่อมาแล้วเราก็จะต้องดูคอนเสิร์ตจนจบนะฮะ หลังจากที่คอนเสิร์ตจบแล้วเนี่ย เราจะได้กระเป๋ากีตาร์มาฟรีๆหนึ่งใบ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่สวยพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะ อยู่ที่มุมด้านซ้ายมือนะฮะ อ่า อ่ะ ก็ขอให้คอนเสิร์ตมาไวๆแล้วกันนะครับ ผมก็จะรอเอากระเป๋าเหมือนกันนะฮะ ก็ขอให้ทุกคน อ่า เขาเรียกว่าไงนะ ได้รับชมคอนเสิร์ตไวๆนะครับ จะได้กระเป๋า อ่า ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของใน GAP RANDOM ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บายจ้า เย้ รอดูคอนเสิร์ต
Yo, I had so much fun performing Back to Earth for you guys. Make sure to check out the map, play some mini games, grab some merch. You can follow me on all social platforms on at Dolo Tonight, and hopefully I'll see you guys soon.